รมชาติค่อนข้างธรรมชาติ พี่หนูหิ่นใช้เวลาทำประมาณ แปด เดือนค่ะ ชื่อวิลมาคิดนะคะ วิลมาคิดขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว นี่ ตัวนี้จะเป็น kit ที่แม่หนิงส่งไปให้แม่ที่รัสเซีย แม่หนิงมีน้องเลเนสเม่เนี่ยชื่อเขา เลเนสเม่พี่หนูหิ่นเนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นเก่า ก็คือจะมาจาก อ่า ยู เอส เอ นะคะ พอสักพักหนึ่งมัน มันเริ่มไม่สวย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแม่หนิงทำพัง ไปทำเป่าเคลือบผิวอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันระเบิดใส่หน้าพี่หนูหิ่นเป็นแผลตรงนี้นะคะ ก็เลยไปซ่อม ก็เลยส่ง kit ไปซ่อม แล้วก็แม่หนิงล้าง kit เอง เอาผมเก่าออกที่เป็นผมคนนะ แล้วก็ได้เวอร์ชั่นใหม่ออกมา ก็คือเราเหมือนเป็นเนรมิตตัวใหม่ออกมาเลยค่ะ ใช้เวลาทำแปดเดือนค่ะ นี่น้องเหมือนคน แววตาของ artist ท่านนี้เขาจะเหมือนคน รายละเอียดไม่ได้เยอะมากนะคะ ท่านผู้ชมค่ะเนี่ยรายละเอียดเขาไม่ได้แบบว่าจะต้องมีจ้ำเลือด จะต้องมีเส้นเลือดหรืออะไรเงี้ย แต่เขาจะมีความลุกเหมือนคน เนี่ยคิ้วก็จะบางๆหน่อย ปากก็จะแบบสีอย่างเงี้ย นูดๆ แล้วก็แบบเป็นแบบออกสักๆด้านๆเหมือนคนจริงๆ รูจมูกเจาะด้านใน ผิวเขาจะแบบเนี้ย เข้มๆแทนๆ ไม่ได้ขาวเวอร์นะคะ เนี่ยเจ้าหวอด้วย ดูปากเจ้าหวอสิ สีปาก ลิ้นข้างใน kit หายาก ทั้งหมดเนี่ย kit หายากหมดละ เป็น kit เก่านะคะ ประมาณห้าปีขึ้นเลย kit เก่าแล้ว หายากแล้ว ถ้า kit ออกมาใหม่ๆเนี่ยก็ควรสะสมตั้งแต่ตอนแรกๆนะ เพราะมันจะค่อนข้างที่จะมีออกมาเยอะ แต่ต้องเอาเลือกตัวที่ดีที่สุดและสวยที่สุดสำหรับเรานะ ถูกใจที่สุด อ่า